ท่านอ้นขึ้นรถไฟฟ้า BTS ครั้งแรกชี้อยู่นิวยอร์กก็นั่งไปทำงานทุกวัน วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบได้โพสต์ภาพและข้อความขณะ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยมีทั้งภาพตอนสแกนบัตรผ่านและภาพยืนรอรถไฟฟ้าอยู่ โดยท่านอ้นระบุว่า วันนี้เพื่อนๆพามานั่งรถไฟ BTS เป็นครั้งแรก ประทับใจว่าสะอาดกว่ารถไฟใต้ดินที่นิวยอร์ก ที่นิวยอร์กสามัญชนเราก็นั่งรถไฟใต้ดินไปทำงานทุกวัน ผมนั่งสายสี่ทุกวัน ภูมิใจว่าของที่กรุงเทพมหานคร สบายกว่า